สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ เส้นทางรถไฟสายมรณะ นะครับ ตรงนี้ ใกล้ๆกับตอหม้อ หรือปั๊มเติมน้ำหัวจักร รถไฟสายมรณะนะครับอยู่ที่แม่น้ำซองกะเลียนะครับตรงนี้ ทางที่หลงเหลืออยู่ที่ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับได้ชมได้ดูว่า เป็นหลักฐานของจริงของแท้นะครับตรงนี้ใกล้ๆหมู่บ้านซองกะเลียนิดเดียวประมาณสัก กิโลหนึ่งนะครับเส้นทางนี้ก็จะผ่านไปที่ปั๊มเติมน้ำหัวจักรรถไฟที่แม่น้ำซองกะเลียนะแล้วก็เดี๋ยวลุงจะพา เอฟ ซี ไปดูต่อไปดูหัวจักรเติมน้ำ ที่ท่าน้ำแม่น้ำซองกะเลียนะครับตรงนี้ก็ใกล้ๆกับแม่น้ำซองกะเลียใกล้ๆกับปั๊มเติมน้ำเหมือนกันนะครับตรงนี้ที่หลงเหลือจะเป็นช่วงเป็นตอนเนาะไอ้ที่ชำรุดพังไว้แล้วก็มีนะครับคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูปั๊มเติมน้ำที่อยู่ซองกะเลียนะครับแม่น้ำซองกะเลียแล้วก็ทางเส้นทางที่เหลือเลยแม่น้ำซองกะเลียขึ้นมาทางนี้จะไปเจดีย์สามองค์นะครับจะไปพม่าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนนี้ก็พา เอฟ ซี มา มาถึงตอหม้อหรือปั๊มเติมน้ำหัวจักรนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับซึ่ง จุดนี้เป็นจุดเติมน้ำหัวจักรรถไฟก็จะวิ่งเข้าพม่านะครับเข้าเมียนมานะจากนี้ไปไม่ไกลนัก นะครับตามคลิปที่ลุงพา เอฟ ซี ไปดูช่องตัดเขา ติดบอยญี่ปุ่นเขตพม่านั้นนะครับแล้วก็มาต่อที่พา เอฟ ซี มาดูตอหม้อ แล้วก็ทางรถไฟที่หลงเหลือเมื่อกี้นี้ติดกับตอหม้อทางไปเจดีนะครับจะออกทางด้านนู้นนะครับ จุดนี้ซึ่งเป็นจุด รถไฟจะผ่านเส้นนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ผ่านเส้นนี้ ผ่านเส้นนี้ตียาวเลยนะครับตียาวเลยผ่าน ฐานทัพนิเกะนะครับถ้ำนิเกะผ่านไป ลิเจียลงไปนู่นเลยครับทองผาภูมิท่าขนุน นะครับไซโยก แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญในอำเภอสังขละบุรีนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มเติมน้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ คลิปนี้ก็ลุงก็พา เอฟ ซี มา ชมทางรถไฟที่เหลือ แล้วก็ปั๊มเติมน้ำนะครับแม่น้ำซองกะเลียซึ่งอยู่ติดกับ อุโมงค์หลบหลบภัยนะครับอุโมงค์ของญี่ปุ่นหลบภัยหลุมหลบภัยก็ว่าได้นะที่อยู่ บ้านสามหลังเนาะ แล้วก็ ระยะนี้ใกล้ๆกันเลยครับถ้า เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับมาชมปั๊มเติมน้ำหัวจักร รถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ไปชม อุโมงค์หลบภัยนะครับของทหารญี่ปุ่นนะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พา เอฟ ซี ชม ปั๊มเติมน้ำหัวจักรรถไฟ สายที่จะเข้าพม่านะครับแล้วก็เส้นทางที่ลงเรือขอบคุณทุกท่านครับผม สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ